กุ้งสดๆแตกยอบๆพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอก้อยแล้ว <laughs> กินอะไรมากมายเนาะค่ะเนาะผัวก็บ่กินน้ำกินอยู่ผู้เดียว ลูกก็บ่กินน้ำเนาะแค่นี้ก็พอก้อยแล้วครับบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อหลายอยู่เด้อพุ่นบ่แม่นครึ่งโลพุ่นเด้อนี่แหน่ครึ่งโลพุ่นล่ะพี่น้อง <coughs> สุดยอดเลยกุ้งของเรา กุ้งของเรา <laughs> ใส่หน้ารถนี่ล่ะ ไปเบิ่งหม่องหากุ้งกันเลยพี่น้อง นี่ไง <laughs> หม่องหากุ้งบ่ต้องไปหาไกลนะครับเนาะใส่อันเดียวเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นของเราเองใส่หลายก็กินบ่เบิดเนาะเหมือนอันที่ว่าแนวใส่กุ้งคือกังห่มนะพี่น้องใส่หลายก็กินบ่เบิดใส่อันเดียวก็ได้ตั้งครึ่งโลแล้วแนวเราบ่ได้เฮ็ดขายเนาะค่ะเนาะเราบ่ได้ใส่ขายเวลาเราอยากเราก็ลงทำของเราเลยใส่กังห่มถิ่มปักลงไปตื่นเช้ามาก็ได้ก้อยโลดพี่น้อง สุดยอดเลยกับบรรยากาศมาบอกลังลูกน้องก็แตกหยาบหยาบ <laughs> ลูกน้องก็แตกบึ้มบึ้มเลย เห็นไหมครับผม <coughs> บ่อึดนะคะเนาะมะละกอของเราก็ดกโอนโตนอยู่ก็บักพริกเยอะแยะ บักนาวเยอะแยะบ่ได้ง้อตลาดเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งอีพ่ออีแม่บักกอข่อย <laughs> อ่ะเบิ่งบักกอต้นนี้ครับพี่น้อง เจ้าว่ามันพันธุ์อีหยังเอา <laughs> ไปดูใกล้ๆเลยพุ่นน่ะ ตั้งแต่โค่นต้นจนปลายต้นกัก <coughs> แม่นหน่วยหน่อยๆเด้อครับเด้อ <laughs> อีต้นหน่วยบักใหญ่แต่เลียดโตนเลียดโตนต้นมันเนาะค่ะเนาะดกคักดกแน่ดกโพดดกพ่อมะละกอดกดกคนฮอดไปกักเลย อันเตี้ยก็เตี้ยคักเตี้ยเนี่ยเตี้ยคือเจ้าของไปเบิ่งเลยพันเตี้ยครับผม <laughs> มะละกอพันเตี้ย เตี้ยอีหลีนั่น <laughs> ฮอดบ่พอเพียงเอิกข่อยพี่น้อง <laughs> แน่นเป๊ะ <coughs> นี่คือต้นอะไร <laughs> สายนี้จะรู้ดีนะครับผม มันจะเป็นแบบนี้เลยครับเบิ่งกันเลยนี่อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ สายดีเพิ่นสิฮู้ดีนะครับ ส่วนต้นนี้สิมีกลิ่นหอมอย่างแรงเลยนะครับเนาะนี่ <laughs> มีกลิ่นหอมอย่างแรงเลย นี่งอนพร้อม โอ้เป็นเม็ดเลยตัวนี้สิได้เก็บไปเฮ็ดพันธุ์แล้วครับเด้อมีเม็ดพร้อมเรียบร้อย <coughs> มาไอ้คนรังของเรา ต้นบักนาวบักนาวนาแล้ง นาวนาแล้งก็สิเป็นหน่วยอ้าวใบซื่อๆใจสอเว้ย <laughs> ใบซื่อๆก็ร่นเบะลงแล้ว มะนาวครับนั่นมะนาวนาแล้ง ต้องหดน้ำไว้เนาะค่ะหน่วยจังสิสมบูรณ์ ยอดสุดยอด นี่ใบกะเพรา ปีต่อไปก็สิบ่ได้ปลูกยากแล้วค่ะเนาะเมล็ดของเขาจะร่วงลงนะครับเท่ากับเพียงแค่ตัดต้นออก เม็ดหล่นลงเพิ่นก็สิเกิดเบี้ยใหม่เต็มเหมือนเดิม เนี่ยบักพงบักพริกมีเยอะแยะครับผม เก็บกะเพราไปให้กระต่ายกระต่ายก็กินดีดีเด้พี่น้อง เก็บไปให้กระต่ายกัน และปิดของเรา like for eat นะครับมันบอกว่าอร่อยมากคุณแม่สันกระต่ายเล็กก้าเล็กก้าสัน rabbit eat นะครับ <coughs> เผาไปให้พี่กระต่ายของเรา ปลูกนะปลูกเพื่อคนพร้อมปลูกเพื่อสัตว์เลี้ยงพร้อมละพี่น้องนี่ละชีวิตของมะลิเลิร์นิ่ง นี่ก็กล้วยหอม มาจากไกลอยู่ครับพี่น้อง <laughs> มาจากไกลเลยกล้วยหอม สุดยอดเลย สั่งแต่ละอย่างนี่สั่งในเน็ตนี่นะพี่น้องเนาะ จังเช่นบักพร้าวกับบักพร้าวเป็นบักพร้าวเป็น <laughs> บักพร้าวน้ำหอมพี่จิตรละบักพร้าวเป็นเคยมีบ่พี่น้องมะนาวแป้นสันดอก <laughs> มันหลายอย่างหลายเนาะค่ะเนาะอันนี้บักกออีกบักกอสายพันธุ์หนึ่งก็เป็นบักกอ กอสายเนาะค่ะเนาะเขาว่าบักกอสายนี่มันสิเป็นนั่น <coughs> เป็นยานะครับหน่วยก็งามงามอยู่ มะละกอสายดิเป็นพุ่มเป็นพวงเลย มันแบบมันต่างกันกับมะละกอแบบ นะครับ ดูนะครับ สายเขาสิบักยาวเลยค่ะ มันต่างกันกับต้นนี้เลยเด้อ นี่ต้นนี้ ต้นนี้สิเป็นจังสี่เป็นอัวยัว มะละกอสายพันธุ์ดี มะละกอแขกดำ นะครับมีหลายมะละกอมีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะเอาไว้ตำกับเอาไว้กินสุกเนาะมันแตกต่างกันอยู่เด้อครับ แต่ละพันธุ์หาลังพันธุ์ก็แข็งเป๊ะตำบ่แซ่บ จงไว้แต่กินสุก นี่ก็อีกบ่อหนึ่งนะครับผม บ่อนี่ปลากินพืชบ่หลายเนาะค่ะเนาะ <laughs> ผักบุ้งเต็มเลย ตรงไหนที่ปลากินพืชไม่เยอะผักบุ้งจะแพ้ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอีกบ่อบ่อพุ่นนี่บ่มีผักบุ้งเลยนะคะพี่น้องแปลนจังปังเลยเพราะว่าปลากินพืชมันเยอะค่ะ สุดยอดเลยมื้อนี้ก็เอามาให้ชมบรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้อง สุดยอดกับบรรยากาศโคกหนองนาของมะลิเลิร์นนิ่ง ผู้ใดมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ